โรงเรียนขามแก่นนคร ดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา 2566 ภายใต้การนำของท่านผู้อำนวยการ สุภกิจ สานุสัตย์ ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อพัฒนานักเรียนให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ เป็นคนที่สมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจ มีคุณธรรมจริยธรรม เป็นคนดีมีวินัย มีทักษะความสามารถในศตวรรษที่ 21 สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ห่างไกลจากยาเสพติด สารเสพติด สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท ซึ่งเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงในรูปแบบต่างๆ ที่ส่งผลกระทบต่อสังคมและประเทศชาติ โดยเริ่มจากกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ดำเนินการโดยนักเรียนแกนนำ 4 ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน และฝ่ายกิจกรรม และพัฒนาสู่โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ภายใต้ยุทธศาสตร์ 5 มาตรการ และกลยุทธ์ 4 ต้อง 2 ไม่ การดำเนินงานขับเคลื่อนโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนขามแก่นนครดำเนินการตามยุทธศาสตร์ 5 มาตรการดังนี้ มาตรการที่ 1 มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนขามแก่นนครมีการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว มีการจัดการเรียนรู้ที่มุ่งสร้างภูมิคุ้มกันสารเสพติด เพื่อพัฒนาทักษะชีวิต และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนให้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ด้วยกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ โดยมีการดำเนินงานดังนี้ ดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาวจำนวน 48 ห้องเรียน คิดเป็นร้อยละ 100 และมีผลการดำเนินงานห้องเรียนสีขาวระดับดีเด่นร้อยละ 100 มีการจัดทำประกาศและมอบรางวัลเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวจำนวน 5 ครั้งต่อภาคเรียน มีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 7 มาตรการ มีการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท มาตรการที่ 2 มาตรการด้านการค้นหา มีการดำเนินการดังนี้ มีการเก็บรวบรวมข้อมูลนักเรียนรายบุคคล และมีแบบสรุปข้อมูลนักเรียนรายบุคคล SDQ และการเยี่ยมบ้านทั้งสองภาคเรียน ครบถ้วนร้อยละ 100 มีการดำเนินการคัดกรองจำแนกนักเรียนเป็นกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า มีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติด ในระบบคาทาส และมีการสรุปรายงานทั้งสองภาคเรียน มาตรการที่ 3 มาตรการด้านการรักษา มีการดำเนินการดังนี้ มีการกำหนดนโยบายในการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ มาตรการที่ 4 มาตรการด้านการเฝ้าระวัง มีการดำเนินการดังนี้ จัดให้มีตู้เสมารักษ์ ช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ เช่น LINE Facebook ดำเนินการจัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์ ป้องกันยาเสพติด มาตรการที่ 5 มาตรการด้านการบริหารจัดการ มีการดำเนินงานดังนี้ มีการกำหนดนโยบาย ยุทธศาสตร์ มีคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการบันทึกความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่าย มีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ MOU มีการกำกับติดตามประเมินผล และรายงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นวัตกรรมหรือผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทางปัญญาเพื่อแก้ปัญหาพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ โดยใช้รูปแบบนวัตกรรม Someplace Plus Model ร่วมกับหน่วยเคลื่อนที่เร็ว Roving Team ขั้นตอนการดำเนินงาน นวัตกรรมการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทางปัญญาเพื่อแก้ปัญหาพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ โดยใช้รูปแบบ Someplace Plus Model ร่วมกับหน่วยเคลื่อนที่เร็ว Roving Team มีขั้นตอนการดำเนินงานภายใต้กระบวนการ PDCA ภายใต้วิธีการคิดเชิงระบบ System Approach กล่าวคือ 1. นำปัจจัยนำเข้า Input 2. กระบวนการดำเนินงาน Process และ 3. ผลลัพธ์ Output จากผลการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ส่งผลให้โรงเรียนขามแก่นนคร มีผลงานและได้รับรางวัลเป็นที่ประจักษ์ดังนี้ โล่รางวัลเสมาปปสระดับดีเด่น โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข รางวัลเสมาปปสผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2559 รางวัลเสมาปปสประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง รางวัลเสมาปปสประเภทผลงานดีเด่น รักษามาตรฐานระดับเพชร โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2560 รางวัลเสมาปปสประเภทผลงานดีเด่น รักษามาตรฐานระดับเพชรปีที่ 1 โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2565 รับโล่ประกาศเกียรติคุณ บุคคล และองค์กรที่มีผลงานยอดเยี่ยมและดีเด่น ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ณ ตึกสันติไมตรี ทำเนียบรัฐบาล รางวัล MOE Award ผลงานระดับดีเด่น ประเภทบุคคล และประเภทสถานศึกษา สาขาการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา รางวัลเสมาพิทักษ์บุคลากรที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่น ด้านการส่งเสริมความประพฤตินักเรียน นักศึกษา สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ